สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องหิ้งพระทิศต้องห้ามที่ห้ามหันไปนะและวิธีการดูแลรักษาหิ้งพระเราควรจะทำยังไงแบบไหนดีให้มีโชคลาภไหลมาเทมาการงานการเงินดีไม่ติดขัดไม่ขืดเคืองนะไม่ขาดมือนะครับนะเราควรจะหันไปทางไหนดีนะเดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังคลิปวิดีโอนี้นะผมต้องขออนุญาตนะบอกให้กับพี่ๆน้องๆนิดนึงแล้วกันนะว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะท่านจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะผมเพียงแค่ไปศึกษาแนวทางนะเอาแนวทางดีๆนะมาแบ่งปันกันมาแชร์กันให้กับพี่ๆน้องๆที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้นะเอาไว้เป็นแนวทางในการทำหรือว่าในการปฏิบัติในครั้งต่อๆไปแล้วกันนะหิ้งพระเนี่ยนะครับนะบอกเลยว่าหลายๆบ้านเนี่ยมีหิ้งพระนะจะหิ้งเล็กหรือหิ้งใหญ่นะถ้าเกิดว่าเป็นหิ้งใหญ่หน่อยเป็นชุดใหญ่หน่อยเขาอาจจะเรียกว่าโต๊ะหมู่บูชานะทำเป็นโต๊ะเป็นขาตั้งขึ้นมานะมาถ้าเกิดว่าเป็นหิ้งเดียวนะเขาจะเรียกว่าหิ้งพระบางคนก็จะมีหิ้งเล็กหิ้งใหญ่นะหิ้งหนึ่งหิ้งสองหิ้งสามอันนี้ก็แตกต่างกันไปนะตามความสะดวกของแต่ละบุคคลแต่สุดท้ายแล้วนะครับนะล้วนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นในทิศทางเดียวกันนะเหมือนที่ผมบอกไปนะไม่ว่าจะเป็นการหันหรือการดูแลรักษาหิ้งนะครับนะก็จะเป็นในทิศทางเดียวกันนะถ้าเราจะพูดถึงการหันหิ้งไปทิศไหนก็แล้วแต่นะแต่ละทิศเขาจะมีข้อดีและข้อเสียของเขานะบางทิศเนี่ยก็จะมีข้อดีอย่างเดียวเลยก็มีนะแต่ว่าทิศที่ไม่ค่อยมีข้อดีและมีข้อเสียมากที่สุดนั่นก็คือทิศตะวันตกนะเป็นทิศที่คนไทยไม่นิยมหันหิ้งพระหรือหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ไปทางทิศนี้เลยนะเพราะมีความเชื่อกันว่าถ้าหันหิ้งพระหรือหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทางทิศนี้จะทำให้ชีวิตตกต่ำทำให้การงานติดขัดไม่มีโชคไม่มีลาภเข้ามานะยิ่งหันไป ก็จะยิ่งกดให้กับชีวิตนะติดติดขัดขัดเรื่องการงานการเงินโชคลาภอันนี้เป็นความเชื่อที่เรามีกันมาอย่างช้านานแล้วนะบางคนนะเขาก็จะเชื่อในรูปแบบนี้เลยนะจะไม่หันไปเลยนะส่วนใหญ่แล้วนะคนไทยนะที่หลายๆคนนะที่ผมได้พูดคุยด้วยนะเขาก็จะมีความเชื่อทางด้านนี้นะครับนะหลายๆที่นะที่เราไปบูชาวัตถุมงคลมานะเขาก็จะมีข้อจำกัดมาเลยว่าหนึ่งเลยห้ามหันหิ้งไปทางทิศตะวันตกเลยอันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับนะในการไปบูชาวัตถุมงคลแต่ละวัดแต่ละวัดที่เราเคยไปมาและทางวัดเขาก็จะบอกมาเลยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทิศละกันนะที่คนไทยไม่นิยมหันหิ้งไปทางทิศนี้ ต่อมานะการดูแลรักษาหิ้งพระเราควรทำยังไงตามความเชื่อที่มีกันมาอย่างช้านานเลยนะเขาบอกเลยนะว่าหิ้งพระนะหรือหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราที่เราบูชาอยู่ไม่ควรปล่อยให้เลอะเทอะนะมีหยักไย่มีขี้ฝุ่นนะให้มันเต็มหิ้งพยายามหมั่นดูแลรักษาหิ้งพระให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาถ้าสะอาดอยู่ตลอดเวลาการงานจะดีการเงินจะราบรื่นชีวิตจะไม่ค่อยติดขัดจะมีโชคมีลาภไหลมาเทมาแต่ในทางกลับกันถ้าปล่อยให้หิ้งรกเลอะเทอะนะการงานจะติดขัดชีวิตจะเริ่มมีปัญหาอยู่บ่อยครั้งและที่สำคัญเลยจะไม่มีโชคไม่มีลาภนะนั้นเราก็นะพยายามเนาะทำหิ้งนะให้สะอาดจัดให้เป็นระเบียบอยู่ตลอดเวลานะเงินทองก็จะได้ไหลมาเทมานะครับนะโชคลาภก็จะได้ไหลมาเทมาและอีกหนึ่งการดูแลรักษานั่นก็คือเรื่องของไหว้นะครับหลายๆคนนะชอบปล่อยดอกไม้ให้เหี่ยวเฉาแล้วก็เน่าไปกับหิ้งพระเลยนะหลายๆคนนะชอบปล่อยให้ผลไม้นะที่นำขึ้นหิ้งนำถวายนะปล่อยให้มดขึ้นนะปล่อยให้เน่าเสียนะครับนะคาหิ้งพระเลยอันเนี้ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะแนะนำนะถ้าเกิดว่าเริ่มเหี่ยวเฉานะก็ให้ลาลงนะครับนะให้ลาลงถึงรอบเราก็ค่อยเอาไปใส่ใหม่นะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วดอกไม้เริ่มเหี่ยวเฉาเราลาลงได้เลยนะครับนะบางคนเขาจะตั้งกำหนดเลยนะ 1-2 วันนะครับนะเขาก็จะลาลงหรือบางคนก็จะตั้งกำหนดเอาไว้ว่า1สัปดาห์นะทุกวันพระก็จะลาลง นะอย่างผลไม้นะครับนะเราก็ไม่ควรปล่อยให้เน่าคาหิ้งนะเราก็ควรนะดูแลนะครับนะว่าดูแล้ว เริ่มแบบว่าเริ่มเก่าเริ่มจะเสียเริ่มจะอะไรแล้วเราก็ลาลงนะครับนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะเมื่อเขานำถวายพระเสร็จแล้วนะธูปหมดเขาก็จะลาลงเลยนะลาลงเพื่อมากินเลยนะอย่างนี้ก็ทำได้นะครับนะเราสามารถลาลงตอนที่ธูปหมดเลยก็ได้พอธูปหมดปุ๊บเราก็ลาลงนะหรือบางคนเขาจะปล่อยไว้1วันแล้วก็ลาลงนะบางคนก็จะปล่อยให้ครบรอบ1อาทิตย์นะแต่ว่าในระยะทางที่กว่าจะถึง1รอบ1รอบอาทิตย์เนี่ยนะครับนะเราก็พยายามหมั่นดูเพราะผลไม้บางอย่างเนี่ยเสียง่ายนะครับนะบางอย่างที่เสียง่ายเราก็ลาลงอย่างนั้นก่อนก็ได้นะครับนะก็พยายามดูแลรักษานะเรื่องนี้เนาะอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับนะที่มีความเชื่อกันมานะว่าควรจะ ทำให้ดีนะในเมื่อเราตั้งใจ จะมีหิ้งพระแล้วเราก็ควรจะทำให้ดีเพราะตามความเชื่อนะบอกเลยนะว่าบ้านไหนที่มีหิ้งพระนะครับนะบ้านนั้นนะจะมีเทพเทวดานะครับนะคอยลงมาอยู่นะถ้าเป็นตามความเชื่อนะถ้ามีบ้านไหนมีพระพุทธรูปนะก็จะมีเทวดาลงมาคอยดูแลอารักษ์รักษาพระพุทธรูปยิ่งเราสวดมนต์บ่อยๆนะเทพเทวดาก็จะลงมาอยู่บ้านเราบ่อยๆนะมาคอยอำนวยอวยพรนะให้บ้านเรามีโชคอยู่ตลอดเวลานะยิ่งสวดมนต์บ่อยมากเท่าไหร่เทพเทวดานะเขาก็จะมาร่วมฟังมาร่วมอนุโมทนากับเรานะแต่ถ้าเกิดว่าหิ้งเรารกเลอะเทอะเราปล่อยให้ ไม่ดูแลรักษานะเทวดาเขาก็จะค่อยๆถอยออกไปนะทีละหน่อยทีละหน่อยนะจนเทพเทวดาที่อยู่นะคอยอารักษ์อยู่ก็ค่อยๆหายไป นะเขาก็เลยเชื่อกันว่าต้องคอยทำหิ้งนะให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาเพราะเทพเทวดาจะได้ลงมากันเยอะๆแล้วก็หมั่นสวดมนต์บ่อยๆนะเทพเทวดาก็จะได้มาเยอะยิ่งเทพเทวดามาอยู่ที่บ้านเราเยอะมากเท่าไหร่สิ่งไม่ดีมันก็จะต้องออกไปหมดเท่านั้นเพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆจะมีแต่โชคลาภไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาเพราะมีเทวดาคอยอารักษ์คอยอำนวยอวยพรให้กับคนที่อยู่ในบ้านตลอดเวลาเกิดความเป็นมงคลเกิดสิ่งดีๆในบ้านของเรานะแก่ผู้บูชาทุกๆคนนะอันนี้ก็มาเป็นแนวทางแล้วกันนะในการตั้งหิ้งในการดูแลรักษานะครับในหิ้งพระในหิ้งองค์เทพนะหรือว่าหิ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชานะทั้งหมดทั้งมวลที่บ้านเรานะก็เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาแนะนำกันอีกก็รอติดตามชมได้ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคลิปวิดีโอนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ